สวัสดีค่ะทุกท่าน พราวพรรณ Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาเมษนะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมก็สามารถดูได้นะคะ การทำนายจะมีผลในวันที่ 17 กรกฎาคม ถึงวันที่ 3 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2568 ค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ในช่วงหลังวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ คนลัคนาเมษนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่จะต้องพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะคะ ในเรื่องการงานมีโอกาสนะ ที่จะได้พบเจอทางเลือกนะ หรือมีโอกาสที่ได้ไปเริ่มงานใหม่ หรือ ลู่ทางใหม่ๆก็ได้นะคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะที่มีคนเข้ามานะคะ ให้คำแนะนำนะคะ หรือตัวคุณเองนะคะ สนใจที่อยากจะเปลี่ยนงานก็ได้ หรือไปรับตำแหน่งนะคะ งานที่มีความสำคัญ แต่ถ้าบางท่านไม่ได้มีการเปลี่ยนงาน ก็อาจจะได้รับผิดชอบงานที่มีความสำคัญกับองค์กรของเรานะคะ มันเหมือนว่ามันมีทางเลือก มันมีโอกาสที่ดีเข้ามา ให้เราได้แสดงความสามารถนะคะ มีบางท่านมีเกณฑ์เดินทางนะคะ ไปอบรมก็ได้ หรือไปทำงาน ไปศึกษา บางสิ่งบางอย่างที่มีความสำคัญกับงานของเรา บางท่านก็ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็ได้ไปศึกษานะคะ ลู่ทางใหม่ๆ หรือลงทุนนะคะ ทำอะไรที่เราต้องการจะทำมาในอดีต และเรามีโอกาสที่จะทำในช่วงจังหวะนี้นะ ก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะ บางท่านก็มีอาชีพ ประจำอยู่แล้วนะคะ หรือมีงานประจำ แล้วก็ทำอาชีพเสริมนะ มันเหมือนว่าในช่วงนี้คุณมีไฟนะ มีพลังอยากจะทุ่มเททำอะไรนะคะ ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยนะคะ แล้วก็ทำไปนะ และผลที่ได้รับการตอบรับมันเป็นจังหวะที่ดีนะคะ คุณมีความสุขใจ มีความสบายใจนะคะ แต่มันไม่ได้มาได้อย่างง่ายดายนะ ในเรื่องการงานน่ะ นั่นหมายความว่าคุณได้ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจมาในอดีตนะ และในช่วงนี้มันเป็นช่วงจังหวะที่ดี เราจะเห็นได้ว่าในช่วงต้นเดือน คนลัคนาเมษก็อาจจะพบเจอปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะ แต่ได้รับการแก้ไขนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัว โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมีนะคะ คุณมีความสุขใจนะคะ ที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน กับการลงทุน ลงแรงนะคะ คุณไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ได้รับกลับมา มันจะได้ผลที่มันเกินความคาดหมายนะ บางท่านนะคะ ก็หวังเงินแค่หลักพันหลักหมื่นก็มีความสุขใจแล้ว แต่ผลที่ได้รับกลับมามันอาจจะเป็นเงินจำนวนมากนะ มันเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับคุณนะ ความสุขใจของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางท่านก็ ทำธุรกิจได้รับเงินหลักพันก็มีความสุขใจแล้ว แต่บางท่านก็เป็นหลักแสนหลักล้านถึงจะมีความสุขใจนะคะ ดังนั้นถึงบอกว่าความสุขนะคะ หรือความสมหวังของแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะ มันมีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องการเงินอย่างที่บอกนะคะ เป็นมีจังหวะที่ดีนะ มีการเงินนะคะเข้ามานะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ เหมือนว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้มันสำเร็จ มันเกินความคาดหมายของเรานะคะ เรามีงานประจำ เรามีรายได้ที่แน่นอน และเราก็มีอาชีพเสริม หรือมีเงินที่เป็นเงินตกเบิกนะคะ เงินค่านายหน้าก็ได้ เงินโบนัสก็ได้นะคะ คุณมีความสบายใจนะคะ แต่ในเรื่องโชคลาภนะคะ ขึ้นอยู่กับบางท่านนะ บางท่านก็อาจจะมีการเสี่ยงโชคแล้วก็ได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ แต่บางท่านก็อาจจะเป็นการเสี่ยงโชคนะคะ หรือเป็นการจับฉลากก็ได้นะ หรือการที่เราได้รับบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เราอยากได้หรือฝันไว้ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ได้รับของขวัญของฝากของถูกใจจากผู้ใหญ่ที่เรานับถือหรือญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ การเสี่ยงโชคไม่ได้หมายความว่าการเสี่ยงตัวเลขเท่านั้นนะ มันอาจจะเป็นการที่เราหวังอะไรไว้นะคะ แล้วเราก็สำเร็จนะคะ หรือมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดนะคะ ที่ทำให้เรามีความสุขหรือความสบายใจนะคะ แต่ในเรื่องการเงินเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่จะมาจากการที่เราลงทุนลงแรงนะคะ หรือสิ่งที่เราทุ่มเทไปในอดีต มันจะมาเห็นผลในช่วงนี้ มันจะเป็นความคุ้มค่าและทำให้คุณสุขหรือสบายใจนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ คนลัคนาเมษเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วนะ ก็จะมีความรักเข้ามานะคะ แต่ถ้าคุณโสดเนี่ย หรือคุณไม่ได้คบใครเลย คุณจะทุ่มเทกับการงานกับการทำธุรกิจ แต่ถ้าบางท่านนะคะ ก็อาจจะมีการพบรักโดยบังเอิญนะคะ มันเหมือนว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณไม่ได้คาดคิด ไม่ได้คาดหวัง มันเป็นสิ่งที่บังเอิญนะคะ ก็อาจจะมีการพบเพื่อนใหม่ก็ได้ มิตรภาพดีๆก็ได้ จากการที่เราไปอบรมนะคะ เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง หรือเข้าสังคม แล้วก็พบกับใครสักคนที่มีความคิดนะคะ หรือเข้าใจในตัวเรา ก็อาจจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็อาจจะมีการพัฒนานะคะ เป็นคนรักในอนาคตนะคะ ส่วนคนที่แต่งงานแล้ว มีคนรักอยู่แล้ว มีสามีหรือภรรยานะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีความเข้าใจกันนะคะ แต่มันจะเกิดปัญหาหรือความไม่เข้าใจกันก่อนนะคะ เราจะเห็นคนลัคนาเมษหลายๆท่านนะคะ บางครั้งนะคะ การที่เราทุ่มเทกับการทำงาน เราไม่มีเวลาให้กับคนรักนะคะ ก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะ แต่ก็มีการปรับความเข้าใจกัน มันเหมือนว่าการที่เราจะมีความสุขนะคะ ก็อาจจะพบเจอปัญหาบ้าง มีความขัดแย้งกันบ้าง แต่แล้วก็จะปรับความเข้าใจกัน หรือมีความเข้าใจกันนะคะ เหมือนว่าทุกสิ่งมันจะเกิดขึ้นนะคะ หลังจากพบกับความขัดแย้ง แต่มันจะเป็นความเข้าใจกัน แล้วก็นำไปสู่นะคะ การพัฒนาหรือการวางอนาคตที่จะซื้อสินทรัพย์นะคะ หรือจะมีการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ คนลัคนาเมษในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความ ต้องการนะคะ ที่อยากจะประสบความสำเร็จ หรืออยากเห็นตัวเองมีความมั่นคงเพิ่มมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าคุณพบเจอปัญหามากมาย หรือมีปัญหาด้านการเงินหรือการงานนะ ทุกท่านนะคะ จะมีความคาดหวังในความมั่นคงของตัวเองของครอบครัว ดังนั้นคุณก็จะพยายามทุ่มเทนะคะ ทำทุกอย่างอย่างตั้งใจนะคะ ก็อาจจะมี ความรู้สึกว่าสิ่งที่เราทุ่มเทไปนะคะ เราไม่อยากให้ใครเข้ามารบกวนนะคะ หรือทำให้งานที่เราตั้งใจนะคะ มันมีข้อบกพร่องนะคะ หรือมีปัญหา คุณก็เลยไม่มีเวลาให้กับคนรักหรือคนรอบข้างนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ การที่เราจะต้องทุ่มเททำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ และไม่มีเวลาให้กับคนอื่นเลยนะ คุณก็จะต้องเปิดอกหรือปรับความเข้าใจกันนะคะ หรือทำให้เขาทราบว่าสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ คุณทำเพื่อเขาหรือเพื่อครอบครัวนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยนะคะ หรือทุ่มเทนะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลานะคะ ให้กับคนอื่นเลยนะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้รับการแก้ไขหรือมีความเข้าใจเกิดขึ้นในท้ายที่สุดนะคะ แล้วเชื่อมั่นนะ คนลัคนาเมษนะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะทำด้วยความตั้งใจ ด้วยความทุ่มเท ด้วยพลังของความเป็นนักสู้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัวมีความสุข ปราศจากความทุกข์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจ มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตา มีความพยายาม มีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต สมหวังสมปรารถนาและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ